เลือก สว ระดับอำเภอคึกคัก คนดังฉลุยชิงคัดตัวจังหวัด เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน นายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.แถลงสรุปภาพรวมการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา สว ระดับอำเภอทั่วประเทศว่าในภาพรวมถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แม้จะมีปัญหาอยู่บ้างอาทิ ผู้สมัครมารายงานไม่ทันตามกำหนดเวลา 9 นาฬิกามีจำนวนหนึ่งแต่ไม่มากนักและกรณีที่จังหวัดนนทบุรี ผู้สมัครนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น หูฟังเข้าไปในที่เลือกซึ่งได้ตรวจสอบพบและเก็บไว้เพื่อนำไปร้องทุกข์กล่าวโทษแล้ว นอกจากนี้ยังมีผู้สมัครที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีป่วยกระทันหันจึงเสียสิทธิในการเลือกและการลงคะแนน นายแสวงกล่าวว่าส่วนขั้นตอนต่อไปผู้ได้รับคะแนนสูงสุด 3 อันดับแรกของแต่ละกลุ่มจะได้เข้าไปเลือกในระดับจังหวัดต่อไป ซึ่งในวันที่ 10 มิถุนายนผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอ จะส่งบัญชีรายชื่อผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอให้ผู้อำนวยการการเลือกระดับจังหวัดและติดประกาศเผยแพร่ณที่ทำการอำเภอและในเว็บไซต์ของกกต.รวมถึงแอปพลิเคชัน Smart Vote ภายใน 3 วันกรณีที่ผู้สมัครเห็นว่าการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกในวันนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็สามารถขอให้ใช้สิทธิร้องคัดค้านที่ศาลฎีกาภายใน 3 วันหลังจากนี้ ผู้สื่อข่าวถามว่ามีข้อสังเกตในการเลือกสวระดับเขตที่เขตปทุมวันมีการลงคะแนนเลือกกันเองโดยไม่ใส่คะแนนให้ตนเองและเลือกให้คนอื่นแบบเป็นกลุ่มก้อนเลขาธิการกกต.กล่าวว่าจะต้องพิจารณาข้อสังเกต ข้อสันนิษฐานด้วยว่ามีการฮั้วและมีการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจริงหรือไม่เหมือนผู้ที่ใส่เสื้อสีเดียวกันที่ไม่ผิดแต่ก็สามารถสันนิษฐานเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไปได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับรายชื่อผู้ผ่านการเลือกในระดับอำเภอและเป็นที่รู้จักในสังคมอาทิ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.นางสาวนารากรติยายนผู้ประกาศข่าวชื่อดังโดโดนายยุทธพิชัยชาญเลขาดารานักแสดงนายจักรพันธ์ยมจินดาอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดัง